เจ้าช่วยเล่าเหตุการณ์มาได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ องค์ชายขังตัวเองไว้ในห้อง เมื่อองค์ชายกลับมาวันนี้ เขาก็สั่งว่าห้ามให้ใครเข้าไปยุ่งนะ อีกอย่าง เมื่อวานเหมือนองค์ชายจะมีธุระกับหญิงสาวผู้หนึ่ง เอ๊ะ เรานี่นะ ย้อนความทรงจำ ผู้มีคุณช่วยข้าไว้ ข้าขอสัญญาด้วยร่างกาย ข้าจะตอบแทนท่าน จากนี้ไปผู้มีคุณจะเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว ไม่มีใครสามารถมายุ่งกับท่านได้ เจ้ากำลังพูดถึงอะไรนะ ในหนังสือเขียนมาแบบนี้ และถ้าสัญญากับใครด้วยร่างกาย เห็นเขาบอกว่าสองคนนั้นจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่านะ แต่ว่าบางทีที่เจ้าอ่านไปหนังสือ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่หลอกลวงก็ได้ เจ้าก็อย่าเชื่อในสิ่งที่เขียนหนังสือมากสิ เพื่อเขาสามารถแต่งเรื่องได้ ข้าก็สามารถเขียนมาได้เช่นกัน ข้ายังสามารถเขียนเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงที่ช่วยผู้คน ผู้ชายคนหนึ่งแล้วตกรักคนอื่นทันที หรือผู้หญิงคนนั้นมีคู่หมั้นแล้ว ไม่ มันไม่ใช่แน่นอน และข้าไม่มีคู่หมั้น ไม่มีความสัมพันธ์คนอื่นด้วย ชูชิง เจ้าอย่าทำแบบนี้ได้ไหม ข้าหายใจไม่ออก ทำไมท่านต้องสนใจเกี่ยวกับสิ่งหนังสือด้วย ดูเหมือนว่าฉันจะพูดมากเกินไปไหมเนี่ย ท่านคงรู้ว่าองค์ชายชอบท่านมาก ตอนนี้มีแค่ท่านคนเดียวเท่านั้นที่สามารถช่วยองค์ชายได้ ได้โปรดช่วยองค์ชายของพวกเราด้วย องค์ชายอยู่ข้างใน เอ๊ะ เอ๊ะ <coughs> ออกไป ข้าพูด เจ้าไม่ได้ยินเหรอ ชูชิง ผู้มีคุณท่าน เจ้าแช่น้ำเย็นเหรอ เจ้าหนาวไหมอะ ทำไมวันนี้ท่าทีของท่านถึงได้ดูแปลกไป ข้าแค่จะมาหาเจ้า ตอนนี้ข้าเห็นท่านแล้ว ท่านกลับไปเถอะ แต่ว่าตอนนี้อาการของเจ้าแย่มาก ข้าต้องดูแลเจ้านะ แล้วไง ถึงท่านจะรักษาข้า แต่ท่านก็คงจะไม่กลับมาหาข้าอีกใช่ไหม นอกจากการรักษาแล้ว ข้ากับท่านมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกันบ้าง ข้าก็จบตอนที่42แล้วทุกคน